โอ้ยเจ้าบ่าวว่าใช่มาเจ้าของแต่งตัวอยู่บ่
สวัสดีครับพ่อพี่น้องบ้องปลาและสิมลำมันบริสุทธิ์คนครับพี่น้องครับ
ได้ยินว่าเจ้าบ่าวนางร้องรถแห่ยามมือยามเว้นบ่เนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าช่องตัวปหน่อยสายจวดครับเด้อครับขณะนี้ขณะนี้เวลาประมาณตีสี่ครึ่งครับพี่น้องครับ
ป้าดที่ตัว แสดงว่ามีความสุขคักได้เนาะกับงานหมั้นเจ้าของนี่เนาะ
อากาศตื่นนอนครับพี่น้องครับโอ้ย
ภูมิใจหลายตัวตอนนี้เพิ่นดีใจแฮงเพิ่นตื่นตั้งแต่
พอดีมื้อนี้ ได้รับมอบหมาย
เช้าแง่ว่าเพิ่นสิมา
จาก
การมางาน
ป้าหน่อยให้หาพวงมาลัยให้น้อง
มื้อนี้ก็ฮัลโหลโคเข้าไปหาเอ็ดดี้คือเก่านั่นล่ะ
นิกลูกนิกกับ
มันตกไข่ติบ่เนี่ย
อภินันทนาการจากแม่บีครับนะครับ คือเก่าครับ
เอาไอ้นี่
ให้ลูกนิก
คือหัวหน้าแล้ว
ไหน
หนึ่งพันคะแนนแล้วก็ให้ลุงตู่สองร้อยป้าหน่อยสามร้อยครับขอบคุณหลายครับพี่น้องนะ
เอาติ ว่ามันตกไข่อ่ะ
ยังไงแม่ดอก
เดี๋ยวให้พวกมาลัยให้ลูกนิกแล้วก็สิให้เบื้องหน้าเวทีครับ
ตกสาก
ตีสี่ครึ่งตอนนี้ครับ เอ้าป้าหน่อยครับสวัสดีครับป้าหน่อยจวดครับ
เมื่อวานเนี่ยตกไข่มันบ่เมื่อวานเนี่ย
จากใครครับ จากใครจากใครอีกแล้วเนี่ย
หมอไปไข่หมอไป
เพราะว่าลูก
โอ้หลับป้าหน่อยไม่บอกเลยเนาะ
โอ้ไอ้ได้แม่ ลูกหลาน
ลืมเลยเอ้า
ยศ
บอกเลย
มาเสือมันจังเม็ด
จวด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 
แต่มันมันแต่งงานหรือเมียงาม
แม่บี
แม่บีคือเขาครับ
หรือสูงๆเนี่ย
แม่บี แม่บีเหมือนเดิม
หน้าตลกจังสียิ้มออกแต่ละเทียแม่ว่ากับแม่นแม่น่ะมันปิดไฟออกกันฝันลายว่า บอกกับบอกซะ
อืม
คือยาวเลย
แม่บอกว่าให้เศร้าเกี่ยวหมากเศร้าเกี่ยวหมาก
ยาวไหม ไม่ยาวหรอก
ยิ้มออกมันประพานลูก
พอดีเนาะเอ้า
เอาก็เอาเขาเอาสู้คนฟังมาหลดแม่
จวดเลยครับผม
ดีมากๆครับ
อ้าว
มื้อ
สิเริ่มสิลืมแล้วล่ะ
น่าสิเป็นมื้ออื่นตอนเช้านะแม่หนูสิได้โทรหาแม่เด้อครับเด้อสิได้ขอเบอร์แม่ใหม่เพราะว่าโทรศัพท์พังนะครับ
สิเว่าให้ฟัง ตอนนี้แม่แม่เว่าไปตอนนี้คนกับบ่เสื้อดอก ว่ามันมีเมียพี่น้อง
นอนหลายบ่ดี
บ่มีผู้เสื้อดอกเบื้องหน้าเด้อแม่
ครับ
สายเดี๋ยวสินอนหลับก่อน
เอาเป็นหยัง
แม่เพิ่นเบิ่งบ่นี่
หน้าว่ามัน
เดี๋ยวเราการนั่น
อย่าไปเว้าจังสั่นคุณนายขา
แล้วบ่ได้เบิ่งไลฟ์สด
ฮะ
หนาจังไหนก็ได้เมียเพราะว่าเขาบ่ได้เอาหนาเฮ็ด
แล้วเบิ่งคลิปแล้วสิไล่เบิ่งคลิป
แม่แม่แม่เพิ่นโทรได้ตอนไหนครับ
บ่แม่นหยังดอกซุมื้อนี้มันเหมือนสิเรียกแล้วล่ะ
แม่ โทรได้ตลอดแม่นบ่ครับ
แม่นบ่
เดี๋ยวลูกติดต่อไปเด้อครับเด้อ
เมื่อซีเรียสมันบ่
ว่ามีแห้งมันสิปานี่ไผ
ครับผม
ขอบคุณครับ
มาตั้งแต่แม่เอากับพ่อ
ครับ ขึ้นเตลาไปเนี่ย
หนูคือบ่เว้า
เออน่ะ
เออเอาก็บ่ได้ว่าก็บ่ได้ว่า แม่ก็เสียอยู่ดอกลูกว่าบ่ได้เอาหน้าเฮ็ดน่ะแม่ก็เสียอยู่ดอก
เมื่อยครับเราให้เขาตูมแล้วจะรับเลย
ผู้ใดนี่เพื่อนเจ้าบ่าวตีนี่
ได้ยินแต่ป้าน้อยมาปลุก
แม่เร็ว
ตื่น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 เลย
เพื่อนเจ้าบ่าว
ไม่จะพูดแล้วเนาะ
พากันมื่นตาหันหน้าไปไว้ที่เบิ่งไว้พี่น้องเบิ่งแน่ ยิ้มมันเนี่ยยิ้ม ยิ้มเป็นว่า
ปักยุกกลางจะยิ้มได้ยิ้มน้ำไหนบ่เห็นหอดตา
มือเห็นหน้าโอ้โหโอ้โหจังบ่พ่อน้ำเข้ามาอะไร
คนหลายมาละ
ซุมื้อนี้น่ะมันบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยคนเมื่อวันแล้ว
เป็นหยัง
ผู้ชายก็เอาผัว
โอ้ยเพื่อนเจ้าบ่าวมาแล้ว
เออ
มามาแล้วมาแล้ว
บ้าละตีจะบ้าอ่ะ อ่า
มันเมื่อยรถแฮง
เมื่อวันแล้ว
หยุด
อุ้ย จะบ้ามาปืนมา
ฮะ
คุณวันหลบคุณวัน
อิหยัง
หลบปืน
งานมันงานหมายสิเกิดขึ้นบ่ได้
อิหยัง กูกำลัง เนี่ยแหละค่ะ
ปืนปืน
กำลังเอาซ่อนลูกเขยอยู่ไหม
ทรัพย์สินเงินทองทั้งเบิดนี่ มันเป็นของพ่อกูเฮ้ยมาเก็บเอาเงิน
เอาบัก
เงินนี่เป็นของพ่อกู
กูป้า
เก็บเอาเบิดเงินเดียวแม่ หยุด
อ่านบักเก็บมึงนับเหรียญเข้าไว้ดีๆนะ
มันปวดไผเป็นปวดไผมึงจำดีๆนะเวลาเข่าดากมึงนะกูจะบอกให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีมีปืนบางทีมีมีดมีดาบเข้าใจอยู่มึงเอาขาดมาหยังบักนั่น มันนี่ไม่กูมัน
มึงจะไปเทศพระไตรปิฎกพระไตรมึงจะมาแบกชาติบักฮามึง อย่าเบิ่งหนาจัง
ต้องขอโทษคุณนายด้วยที่ผมต้องเสียมารยาท ทรัพย์สินเงินทองทั้งเบิดนี่มันเป็นของพ่อผม ผมสิยึดคืนให้เบิด
ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ เพราะว่าราชบุตรเขยข่อยกำลังมาบางหันข่อยกำลังจีอ่อนซ่อนลูกเขยข่อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้จะว่าอีหยังมาพาพี่น้องข่อยกันยังงงอยู่ ว่าที่พ่อดอง ว่าที่พ่อดองคะ
คุณครับคุณนาย
อธิบายด่วนได้บอกคะ
คือว่า
ตอนนี้มันเกิดอะไรอย่างขึ้นคะว่าที่พ่อดอง ฮะ
คือว่าจังสี่ครับคุณนายเดี๋ยวผมจะเล่าสู่ฟัง
เกิด
คือว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ผู้ชายคนนี้ก็คือ ลูกของผู้ผมไปเอาเงินเพิ่นมานี่แหละครับคุณนาย
อ๋อ
เอามาแบบใดวะ
คือเงินคำทั้งหมดน่ะทรัพย์สินทั้งหมดน่ะเป็นของพ่อของเขาก็จริงครับคุณนาย
แม่นแล้ว
แต่ว่าผมเนี่ยได้เอาไปที่ให้ที่หน้าที่เฮือนเอาไปจำนองจำนำเอาเงินออกมาเพื่อมาจัดงานมัน ระวัง ยิงนุชกับธนาลูกชายของผมนี่แหละคุณนาย
ฟังไปฟังมาน่ะนะ แสดงว่าเสียทรงพลนี่นะ ไปเอาใบที่ใบทางใบให้ใบหน้า ไปจำนองจำนำเอาเงินมาเพื่อสิมาทำการมันเอาลูกสะใภ้บัดติ <laughs> โอ๊ย เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรียิงนุช นี่เมื่อเรื่องเล่ามันเป็นซี่น่ะ แม่ไม่ยอมให้มันเด็ดขาดนะลูกอหย่างก็ตามแต่มื่อนี่ เสียสมพลค่ะ เมื่อนี่น่ะนะฟังเมืองแล้วน่ะมันบ่ใช่ มันบ่สม มันเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีคุณนายนนทอง
เอาเสียเกียรติ
เสียใจน้ำหลายๆเมื่อนี้น่ะ งานมันน่ะถือเสียว่าเป็นโมฆะกันแล้วกันนะ
เอา
ไปลูก
อุ้ยนึกว่าได้เสียเนี่ยเสียหมู
คุณนวล พวง
เนี่ยอย่ามาเอิญเศรษฐีเหล่าขาว
ไป ว้าวนี้ที่กระเทยเท่าๆสองตัวนั่นก็ได้ เฮ้ย กูสั่งเด้ซุ่มกระเทยเอาเมีย
มึงว่าอย่างก่อน
กูสั่งซุ่มกระเทยเอาเมีย
โอ้มึงสร้างชมกับเทเอาเมีย ตัวเมียมันเป็นอย่างมันผิดปกติตี ตูนั่นเอาเมียมันบ่แปลกเลยแต่ว่าสูนี่ตี
ไปหยัง
เอาผัวนี่มันแปลก แต่สิคิดว่าจะของแม่นทั้งแข่งหนู ผีมันยอมเห็นผี จะน้อยหายจากทะเลออก อีเหี้ย
กูไม่ได้เลือกว่าผู้หญิงผู้ชายล่ะข้ามเบิ่งว่ามีหางกูนำแมงเบิดล่ะ
เว้ยไปฟังไปฟังมาอยู่นี่เรื่องนี้มันสิหัวค่อยเสียกได้พอ
เป็นยังไงพี่หัวไม่เสีย
บานไป
บานไปเลยเนี่ยเขาว่าเขาเอาบนเลือกจากผมไม่หาเขาเอาเบิดไปไปคว้าแค่นี้ไปคว้าแค่นี้ หมูไฟกำลังขึ้น ไปตัดหางออกเนี่ย
ไปทายุคอกแล้วสิน้ำไป
ตอนนี้กำลังนอนถ่ายเต้ยลาครับพี่น้องครับทีมงาน สี่ครึ่งแล้วประมาณตีห้าตีหก ห้าตีห้า นี่คือเต้ยลาเหรอ
นี่เดียวไม่เล่ากัน แค่นี้พ่อก็อับอายขายขี้หน้าไปแห้งแล้วลูกเอ้ย
โอ้ยจะมันยืนเบิ่งกูถึงตีครับเนาะกูคือมาซอยกู มึงบอกนะ ผู้สาวหน้าห้ามหลายๆกล้าตีเขาเพิ่งไม่จะไหนฮะกูคิดว่ากูเสียอายเพื่อนที่ มึงอ้างแล้วมึงเป็นพระเอกเล่นอยู่บ้านมึงเมียจากไหนกันได้แบบนี้ฮะ กูหูเด้งขึ้นเวทีสตาร์ไปเห็นอย่างมาก
ไปยัง
เห็นไปนั่งบาวหลังเวทีเห็นบ่
ไปเที่ยวเลย
มึงอย่าว่าเรา เห็นนั่งกันไปของน้ำหลังเวทีอะ พี่น้อง ผมสิบอก เล่นเป็นพระเอกซื่อๆนี่พี่น้อง บันไดแค่เฮ้ย เอาตาตี ไป
ไป โอ้ยเนี่ย โอ้ยบักตาตีเอ้ยเนาะ มึงก็ไปเขาให้เขามาข้างแก้มเจ้าของมึงบ่อยากให้พ่อไอ้แม่มึงตีเนาะ
โอ้ มานอนหลับนอนหลับนอนนอนเลยครับที่นี่
ให้มันกูกูโดนกัดหูมันได้บ้างก่อน
นอนหรือยังนอนหรือยังเนี่ยนอนหรือยัง นอนหรือยังเนี่ย
ยังเลย
โอ้
อีกสองฉากก็จบแล้วพี่น้องอีกสองฉากก็จบแล้ว
เต้ยลาเต้ เต้ยลากี่โมง
และลูกผู้ชาย
ฮะ
เต้ยลากี่โมง
ถูกยามหน้าบนราคา
สว่างสว่าง
อายบ้านเพิ่น
ตีห้า
หกโมง
มันเสียใจเหลือเกิน
จวด
อีกสองฉากก็จบแล้วครับ
แต่เห็นอย่างน้อบ่ได้
ตอนนี้ฉากที่แปด
สุดยอดสุดยอด
ตกเป็นไต้ดอกผู้รอ
แล้วจะเข้าแปดแล้ว วันนี้น่าจะจบเรื่องอยู่นะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้อง
ความรู้สึกพออยากห้องให้มันสวงนอนในอก
ติดตาม วันนี้ดูให้จบเรื่องนะครับไผ่ล้มคอวันนี้จบเรื่องแน่นอน
แม่เนอสิกำมาชกกระบอกขายหายใด
ขอบคุณช่องลุงตู่นะครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้อง
เกิดเป็นชายตกบนกันมันต้องมีสักวันที่เขานั้นยืนสง่า บอกตัวเองรอเวลา วาสนาส่งอยู่มาสู่คำ ให้อยู่เย็นโอ้ยเด้น้อยโอ้ยละนะ
ไปลูกเอ้ยกลับไปตั้งหลักตั้งฐานอยู่บ้านเฮาพุ่นละ วาสนาส่งกันจังไหนก็ได้กันคือเอาละ
ลูกสาวเด้อผู้นอนก็ได้อยากให้หมอลำ
วันจะเคลื่อนเดือนผ่านกัน สามร้อยกว่าวันกลายเป็นหนึ่งปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที จับเพียงนิด สะกิดเพียงหน่อยย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาเมื่อ
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีครับเด้
ใจ จำจนโอ้แต่เขา
อ กับบรรยากาศตอนตีสี่ครึ่งครับพี่น้องครับ
เขาจากไป
แล้วก็สิเต้ยลาแล้วครับ
เกือบสองปี
ขอบคุณขอบคุณหลายครับเสียสละเวลาติดตามรับชมบ้างแล้วมาแล้วอยู่ที่แบงสู้กูทุกคนครับพี่น้องครับ รวมๆตลอดปีช่วงนี้นะปีตลอดไปนะพี่น้องเด้อจวดครับเจอกันคลิปหน้าครับ
แฟนไก่แฟนไก่สาวเฮ้ยคนที่สวยคนก็เอาแล้วเขาก็ยัง